อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กำลังติดตามรับชมในช่องของลูกอีสานผ่าน YouTube ครับสำหรับเมนูมื้อนี้ครับนี่เมนูหอยบิดราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ มีผักมาแก้มแน่กะนี่แหละครับดอกคา สองก็คือยอดกระถิน สามก็คือหมากมะระครับ สี่ ดอกบักลิ้นฟ้าครับบ่ต้มครับกินสด มาพี่น้องกินน้ำกันครับมากินน้ำกัน อ่าเผ็ดๆนี่พี่น้อง กินทั้งซี่ครับวิธีการกิน นี่ครับ ควักเพิ่นออกมาทั้งซี่ครับ อื้อหือ แซ่บครับพี่น้อง ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นจะจ่าเลย โอ้ยคำยังไงพี่น้องคำยังไง ดอกบักลิ้นฟ้าครับคู่กัน เบิ้งบานพี่น้อง นี่ อืม ครับพี่น้อง เนื้อมันง่ายไงพี่น้อง อืมรสชาติเป็นไงเดียว คือจังบอกหอยแครงไงครับ คือกันเลย มันนัวไงกว่ากัน จะได้รสชาติเดียวกัน โอ้คัก คักพี่น้องคักคักคัก โอ้ขมอำลำครับ นี่บ่ต้มย่อง กินแล้วบ่กินได้ครับ ต่างกันยังไงดิ มันก็ดิกรอบกว่ากันความขมมันยังอยู่ถ้าเขาบ่ต้ม มันจะเทียมน้ำ กระเทียมแทงหนา มันนี่ความ งั้นแบบ อืม อืม มาสุดท้าย คักๆพี่น้องเนาะบักไงเลย สุดท้ายครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม ทำมันเขา เอ้าหลุดหลุดพี่น้องหลุด ว้า เบิดแล้ว แซ่บครับพี่น้อง อืม แซ่บ เอา ครับสำหรับคลิปนี้นะก็ขอบพระคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตพ่อไว้สำนีก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อผมคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง บ๊ายบายครับ